นี่อ่างง่ายๆ ไหวไหม
โอเค โอเค
ไหวไหม มาลอง
อ่ะ ลองครับ ลองทุกคน
ประคองหัว ประคองหาง อย่างนี้แหละครับ ถูกต้องแล้วครับ นะ
โอ้โห ทุกคน ดูครับ อื้อหือ สวัสดี FC ทุกคนครับผมนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่คาเฟ่งูฝางนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่กลัวงูนะครับ แต่วันนี้จะมาทดสอบความกล้าของตัวเองนะครับ ว่าจะมีความกล้าที่จะจับงูตัวเป็นๆหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ติดถนนม่อนปิ่นบ้านลานนะครับ ซึ่งคาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่แบบขายกาแฟแล้วก็มีงูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟมากินกันก่อนนะครับ แล้วก็ไปจับน้องงูกันนะครับ ว่าน้องงูจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับ พอดีตอนเช้าผมกินกาแฟมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้เที่ยง เดี๋ยวจะสั่งเอาเป็น นอกจากกาแฟแล้วมีอะไรที่แนะนำบ้างฮะ
นี่มีหมดเลย
เอาอะไรดี
ที่ขายดีก็จะเป็นชา
เอาชาไทย
ชาไทย
เอาชาไทยแล้วกันนะครับผม ทุกคนเอาชาไทย จับดีไหม โอเคครับทุกคน <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็
ทำใจได้แล้ว
มาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูฮะ ยังทำใจไม่ได้นะครับ <laughs> ยังทำใจไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องกินชาสักแก้วหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยจับน้องๆให้ FC คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ดูฮะ พี่เขาบอกว่าจับได้เลยนะครับ จับได้เลย แต่ยังไม่กล้าจับนะครับ <laughs> เดี๋ยวกินชาให้มันหายตื่นเต้นก่อนนะครับทุกคน นี่ฮะ ขอบคุณครับ กินชาก่อน โอเคเลย รสชาติเยี่ยม รสชาติพอดีมาก ใจเย็น ใจเย็น หายตื่นเต้นนะครับทุกคน หายตื่นเต้น ก่อนที่เราจะจับน้องงูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของหรือให้พี่เขาแนะนำนะครับ ว่าวิธีการจับ จับยังไงนะครับ มีวิธีการจับ จับยังไงนะครับ
ขั้นตอนแรกคือการลูบนะครับ การลูบคือการทำใจไปในตัว อย่าลูบน้องแบบนี้ ลูบน้องแบบนี้ เหมือนกับไปจั๊กจี้น้อง
ผิดวิธีใช่ไหมครับ
ลูบแบบลูบเต็มมือเลย
อ๋อ แบบ
ลูบแบบ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
การลูบคือการทำใจไปในตัวนะครับ พอทำใจได้แล้วก็จะจับแบบผมได้
จับแบบไหน
ทำใจได้หรือยัง
พอได้ พอได้ ได้ 50 50
เวลาจับก็จับสองมือ
จับสองมือ
คือกันน้องร่วง
ครับ
เดี๋ยวจัดท่าให้เนาะ
ได้ ได้ครับ
เอาตัวที่ไม่ซนเนาะ แต่ละตัวนี่อยากซน ตัวนี้ไม่ซน ตัวนี้จะนิ่งๆ ทำมือแบบนี้นะครับ ทำมือแบบนี้ กันน้องร่วง ไม่ต้องกลัวน้องนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวน้อง
โอ้ แบบ คน นิ่มมาก เฮ้ย เฮ้ย น้องเลื่อย น้องเลื่อย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวน้อง หัวน้องไม่ทำอะไรให้เรา
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนดู พอดีมีสองกล้องนะครับ ดู เดี๋ยวให้ดูกล้องนี้แล้วกัน คนดู โอ้โห ดู
ก็ถือว่าทำใจได้เร็วนะครับ บางคนเนี่ย 20 30 นาที
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวน้อง ไม่เป็นไร
เอาหัวมีไหน
อยู่นี้ค่ะ น้องเป็นผู้หญิง
อ๋อ น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
น้องเป็นผู้หญิง
ตัวเมียนะ แบบ ก็คือถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่แบบมาจับงูแบบตัวเป็นๆ เนาะ
เอาพาดคอไหม ไหวไหม ถามใจตัวเองว่าไหวเปล่า
เดี๋ยว อ่ะ พี่เขาบอกเอาพาดคอไหม เรามีวิธีไหมครับ หรือว่าเอาพาดได้เลย
พาดเหมือนพวงมาลัยเลย พาดเข้าไปเลย นี่ ง่ายๆ ไหวไหม
โอเค โอเค
ไหวไหม มาลอง
อ่ะ ลองครับ ลองทุกคน
ประคองหัว ประคองหาง อย่างนี้แหละครับ ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห ทุกคน ดูครับ อือหือ
ถูกต้อง
อันนี้ร้านเปิดทุกวันไหมครับ หรือว่า
เปิดทุกวันครับ 9 โมงถึง
เปิดทุกวัน
6 โมงเย็น
9 โมงถึง 6 โมงเย็น
ครับผม มากันได้เลย ยินดีสอนจับ
โอ้ เอา นั่นมันหลุด มันหลุด
น้องซน
น้องซน ดูครับทุกคน ดู ใครแบบอยากก้าวข้ามนะครับ ความกลัว เชิญที่นี่ฮะ คาเฟ่งูฝางนะครับ บ้านม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเพจคาเฟ่งูไว้นะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามหรือสอบถามข้อมูลกันมาได้นะครับ เฮ้ย จั๊กจี้ มีคนมาเล่นทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวัน
วัน
ส่วน เอ้ย จั๊กจี้ <laughs> ดูทุกคน ส่วนมากเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่
เป็นเด็กครับ
เป็นเด็ก เด็กชอบเล่นนะ
ใช่ครับ
ทุกคน
มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ตรงนี้ อื้อหือ ดูนะ ดูครับ
จั๊กจี้อะ จั๊กจี้
เป็นไงครับทุกคน ถือว่าแอดมินมีความกล้าอยู่นะครับ
ถือว่าก้าวข้ามความกลัวได้เร็วมาก สอนแป๊บเดียวก็จับได้ พาดคอได้
ดูครับ
มาเดี๋ยวให้จับน้องน้อย น้องเล็ก น้องเล็กสุดของฟาร์มของคาเฟ่เรา เดี๋ยวให้จับ
เอา มีน้องเล็ก
ผิวสัมผัสจะต่างกัน
มีน้องเล็กด้วยเหรอ
น้องเล็กสุดเพิ่งออกจากไข่มาได้ 3 เดือนกว่า
3 เดือน
3 เดือนกว่า
อ๋อ
น้อง ตัวนี้ น้องโมจา
อ๋อ โมจา มีชื่อทุกตัวนะครับ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ FC อันนี้ตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมีย
ตัวเมียอ้วนปักเลย
ครับทุกคนค่อยๆ วาง โอ้โห สุดยอด
เยี่ยม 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 อันนี้เป็นน้องน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นน้องน้อยสุดของคาเฟ่เรา นี่เขาเรียกว่างูบอลเพราะมันเป็นแบบนี้ จับสองมือได้เลย
อ๋อ งูบอล ทุกคนดู โชว์กล้องนี่ <laughs> ดูครับ เอ้า หัว อ๋อ หัวอยู่ด้านใน นี่เป็นงูที่กลัวคน
อาการกลัวคนเขาจะขดตัวเป็นลูกบอล ใช่ครับ
อ๋อ อาการ
เขาเลยเรียกว่างูบอล
ตัวเป็นลูกบอล
อันนี้คืออาการกลัวคน ถ้าเขารู้สึกปลอดภัยเขาก็จะคลายตัวแล้วก็เลื้อยเล่นแบบนี้ แบบผู้ใหญ่นี่
ดูครับ
นี่เพิ่งออกจากไข่มาได้ 3 เดือนกว่า โตขนาดนี้แล้ว เป็นลายบัตเตอร์
ลายบัตเตอร์
สีเนยสด <laughs> มอง มอง
มีแบบว่าแรงบันดาลใจหรือว่ามีแบบ ทำไมคิดถึงแบบมาเปิดคาเฟ่งูครับ
เอาจริงๆ ไหมครับ เป็นคนกลัวงูคนหนึ่ง
คนกลัวงู
ใช่ครับ เป็นคนกลัวงูคนหนึ่ง เห็นงูก็วิ่งเหมือนกัน แต่ผมอยากก้าวข้ามความกลัว
อ๋อ
ก็เลยศึกษามา 3 เดือนเต็ม แล้วก็ตัดสินใจซื้อ
แค่ 3 เดือนเองเหรอครับ
ครับ ศึกษา แรกๆ มานี่แบบไม่กล้าจับนะครับ ต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือ
แล้วก็แบบจับแล้วอย่างเงี้ย เหมือนแอดมิน ก็จับแล้วก็อย่างเงี้ย แรกๆ นะครับ ตอนนี้ก็หลงรักแล้วก็เป็นโรคงูงอก งอกมาเรื่อย
ๆ งอกมาเรื่อย
ๆ อนาคตก็จะทำเป็นฟาร์มเลย ใครสนใจลูกงูก็ประมาณปลายเดือนเมษา
ปลายเดือนเมษา
น้องโมบายก็จะเกิดลูก ตัวนี้ตั้งท้อง
มีช่องทางติดตามไหมครับผม
ติดตามที่คาเฟ่งูฝางเลย
คาเฟ่งูฝางเป็นเพจใช่ไหมครับ
คาเฟ่งูฝาง ใช่ครับ เป็นเพจเลยครับ นี่จ้ะ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับผม เพจคาเฟ่งูฝางเลยนะครับ เข้าไปได้เลยภาษาไทย คาเฟ่งูฝาง จะมีสาระความรู้ ลูกค้าจับยังไง สอนจับยังไง ลูกจะออกเดือนไหนยังไง จับจองได้ก็ในเพจเลยนะครับ นี่เป็นงูบอลไพทอนนะครับผม กัดไม่เป็น พิษไม่มีเลยนะครับ พิษเป็นศูนย์ นี่ครับ กัดไม่เป็นจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้ลูกรักผมเลย อันนี้คือกัดไม่เป็น คือขั้นตอนแรกคือการลูบ การลูบคือการทำใจไปในตัว สมมติว่าคนกลัวนะ ขั้นตอนแรกก็คือการลูบ อย่าลูบแบบนี้ ลูบแบบนี้เหมือนกับไปจั๊กจี้น้อง
อ๋อ
ต้องลูบแบบเต็มมือเลย การลูบคือการทำใจไปในตัว ถ้าทำใจได้แล้ว เราก็จะจับมาแบบนี้ได้เลย เลือกได้เลยว่าจะจับตัวไหน จับขึ้นมาได้เลย ครับ
อันนี้เป็นงูชื่อ เป็นงูสายพันธุ์อะไรครับ
งูบอลไพทอนครับผม งูบอลไพทอน อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูง่ายๆ เลย ตัวนี้ เขาเรียกว่างูบอลเพราะมันจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวนะ จับข้าง
อ๋อ เป็นแบบ
นี่ มันจะกลมดิกเป็นลูกบอลใช่เขาเลยเรียกว่างูบอลไพทอน
เป็นกรง
อันนี้คืออาการกลัวคน
กลัวคน
ใช่ครับมันจะขดตัวเป็นลูกบอล
ก็คือ
เขาเลยเรียกว่างูบอลไพทอน
ครับผม
หรือเรียกง่ายๆว่างูบอล
งูบอลเป็นสายพันธุ์ชนิดเดียวกันหมดแต่ว่าคนละสีใช่ไหม
ใช่ ใช่คนละสีคนละลายครับผม
คนละลาย
ใช่ครับ
อันนี้มีที่เดียวในอำเภอฝางหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับฝางไม่อายชัยประการมีที่เดียวครับ
ที่เดียวในอำเภอฝาง มีที่เดียวนะครับ ดู
ลองจับดูแอดมินจับดู
ยังไงฮะ
รูปรูปรูป
รูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
การลูบคือการทำใจไปในตัวโอ้
อุ้ย
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
ลูบแบบเต็มมือไปเลย
ไม่กัดใช่ไหมครับ
น้องยินดีให้ลูบอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องหัวมานะครับ
อ่า
อืม นุ่มนุ่ม
การลูบคือการทำใจไปในตัวถ้าทำใจได้แล้วก็จะจับได้
น้องน้องมีชื่อไหมครับแต่ละตัว
แต่ละตัวมีชื่อครับ
อย่างตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้โมนี่จอมซน
มอนี่จอมซน
โมเน่
โมนี่อ๋อโมนี่
โมเน่จอมซน
ก็จะ
อันนี้โมจิ
อ๋อสีมันจะคล้ายๆกันแต่นี่เป็นสีเหลืองอ่อนใช่ไหมแบบ
ใช่แล้วครับ
ลายเหลืองอ่อนขาวเหลืองอ่อน
เป็นงูเผือก
นี่ก็จะเข้มหน่อย
งูเผือกดูง่ายๆเลยตาน้องจะแดง
อืม
นี่อันนี้ตาแดงอันนี้ก็ตาแดง จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคต
อ๋อ
สองตัวนี้ จะเอาเข้าคู่กัน ส่วนตัวนี้น้องโมจิลูกรักผม
โมจิ โมจิเป็นลูกรักเลย
<laughs>
เนี่ยใครแบบว่าอยากจะมาสัมผัส เล่นกับน้องงูนะครับผมก็มาได้ที่ บ้านม่อนปิ่นนะครับผมอยู่ติดถนนม่อนปิ่นบ้านลานนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านข้าวซอยป้าปอกนะครับดู เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านข้าวซอยนะครับ
มาได้เลยยินดีสอนจับ
อืม
<laughs> ใครอยากก้าวข้ามความกลัวมาเดี๋ยวผมสอนจับรับรองจับได้แน่นอน
อืมน้องไม่กลัวเลย
มา มาวินมานั่งคุณนั่งดีๆห้ามเถียงเขาห้ามเถียงเขา
เอาพาดคอพาดคอเอ้ยพาดคอเลย
เอาแต่พูดจะไปแล้ว กำกำเดียวกันกำด้วยสิห้ามกำแรงนะ กวน
<laughs>
ไอ้ตัวพูดจะไปแล้ว
น้องไม่กลัวเลยนะครับทุกคน
สวยไหมคะห้ามจับแรงนะ
และจุ๊บโตย
พี่สิเอามือออกสิคะเอามือออกเออไม่ต้องจับ
<laughs> มีการจุ๊บ
<laughs> อัดคออยู่แล้ว
<laughs>
ห้ามจับแรง
ก็สำหรับ EP นี้นะครับต้องขอบคุณพี่ติ้งมากนะครับ ที่ให้ทางช่องของเรานะครับเพจที่นี่อำเภอฝางนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube คนเมืองฝางนะครับ ได้มาสัมผัส แล้วก็ก้าวผ่านความกลัวไปอย่างง่ายดายนะครับ ทุกคน <laughs> ดูฮะ นี่ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับผม ขอฝากร้านด้วยนะครับผม คาเฟ่งูฝางเลยนะครับ เซิร์ชไปได้เลยครับที่เพจนะครับ หรือว่าจะมาโดยตรงได้ครับ ยินดีสอน
ครับผม
รับรองจับได้แน่นอน
ครับ ก็ดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากรายละเอียดไว้ให้นะครับผม นะทุกคน โอเคครับ EP นี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ น้องโซนมาก ดูฮะ โอเคครับ เอาวางก่อน วางก่อน น้องดื้อละ <laughs> บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ